พอเปิดมาถึงก็บอกราคาเลย
บอกเลยให้รู้กันไปเลยชัดๆ12
ในหนึ่งลังมีทั้งหมดกี่ซองคะ
ถุงด้วยกันนะคะถุงละ1 กิโลค่ะซื้อลังนี้ไปรับรองว่าคุ้มเพราะเราแถมสบู่ซักผ้าแบบนี้อีก4 ก้อน
โอ้โห
เลิศไหม
อ่ะแล้วถ้าหนูแบบโอ้โหอยากเอาไปลองใช้ก่อนนะคะพี่ยังไม่เอาทุกลังได้ไหม
ได้
ทำไม
ถุงนี้
อ่ะ
199 บาท
อ่ะ
จัดไปนะแต่ว่าถ้าอยากได้โปรที่แพงกว่า199
ทำไม
บาทและคุ้มกว่าก็คือซื้อไป2
อ่ะ
ถุงนะจ๊ะเพิ่มไปอีก1
อ่ะ
ถุงและสบู่ซักผ้าอีก1 ก้อนนะคะในราคาเพียง399 บาทฟรีเก็บเงินปลายทางช่วงนี้โปรโมชั่นส่งฟรี
โอ้ยรอดอ่ะ
ใช่
เอาแล้วมันดียังไงคะเนี่ย
ขอบคุณมากที่ถามพี่อยากตอบมากเลยมันเป็นหัวเชื้อผงซักฟอกทุกคนนะคะในนี้ผสมน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยารีดผ้าเรียบนะคะและถ้าซักตอนคืนไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะมีกลิ่นอับมันไม่อับและที่สำคัญของเราไม่ผสมแป้งคือผงซักฟอกล้วนๆถ้าคราบหนักคือแช่ข้ามคืนได้เลยนะไม่เหม็น
อืม อืม ไม่ผสมแค่ไม่ผสมแป้งก็แปลว่าไม่อ้วนถูกไหม
ไม่อ้วนนะคะโปรตีนอะไรเรา